พอดีว่ารถหนูพังอ่ะรถหนูเสีย
เมื่อกี้โบกยังไงนะพี่มองไม่เห็นอ่ะ เชีย ขับมาจากไหนฮะ
มาจากภูเก็ตค่ะ
หู กี่กิโลอ่ะ
อืมร้อยกว่าโลไหมสองร้อยเนาะ
ใช่ไหมเฮ้ยหาเกียร์ว่างไม่เจอเลยว่ะ
อุ้ย
แต่ใจว่างนะเฮ้ยไม่ทันไรฝนตกไล่แล้วเนี่ย
ทำความรู้จักกันดีกว่า เพราะว่าแบบมันก็ติดฝนอย่างเงี้ยแล้วมันก็เปลี่ยวๆเนาะ
ได้ค่ะเพราะยังไม่มีใครอยู่เหมือนกัน
เฮ้ย
แกไม่รอดแน่
บรรยากาศดีดี มีแค่เรา
เขาจ้องจะเล่นคุณ
แสดงว่าขี่สองจังหวะได้
ขี่ได้ทุกรุ่นแหละ รุ่นพี่ก็ขี่ได้ รุ่นพี่ก็ขี่ได้
เขาจ้องจะเล่นคุณ
เสื้อ ทู ที Motorbike นะครับใส่แล้วเก๋าอย่างแน่นอนนะครับแขนสั้น ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับแขนยาว ห้าร้อยเก้าสิบ นะครับมีสีดำและสีขาวนะครับก็ตามคอนเซ็ปต์ช่องของผมเลยนะครับผมไม่กลัวนะฮะพิเศษมากกว่านั้นนะครับถ้าใครสั่งเสื้อนะครับรับสติกเกอร์ผมไม่กลัวทันทีนะฮะต้องสั่งเสื้อเท่านั้นนะครับถึงจะได้นะครับไม่มีขายนะฮะแล้วถ้าใครสนใจนะครับรีบติดต่อ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนี้เลยนะฮะหรือทักเพจผมมาก็ได้นะครับมีจำนวนจำกัดนะครับขอขอบคุณ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆใครๆก็ประมูลได้บอกเลยว่าที่นี่นะครับรถมือสองนะครับเพียบมากมายมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนเลยนะครับซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดีครับถ้าสนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะอย่าลืมนะครับ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆใครๆก็ประมูลได้ถ้าชอบอีโซเกแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมให้กันด้วยนะครับ
อันนี้เอานั่นแหละทิตันมา test
ที่ว่าเขาจะขายให้เรานะ
ใช่แต่ขอยืมในเมื่อเขาไม่ขายขอยืมเมื่อกี้
อ๋อ
พร้อมไหมไม่เมื่อกี้ test เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยกลับเอาไปเขาไปคืนหน่อย มีคนมีคนบอกเรา มีคนบอกเราไม่รู้ว่า เอฟ ซี เปล่า
ใครวะ
ผู้หญิงด้วย
เฮ้ยผู้หญิงเหรอ
ไม่รู้ว่าบอกเราหรือเปล่าแต่วนกลับไปดูก่อน
ผู้หญิงเหรอ
ใช่ใช่
ขาววะ
ขาวโว้เลยไม่รู้ว่า เอฟ ซี หรือเปล่าอาจจะเป็น เอฟ ซี อาจจะเป็น เอฟ ซี อะไรครับ
ไอ้คนที่พูดว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้นะมันโง่
คุณมาถูกทางแล้ว
นี่
พอดีว่ารถหนูพังอ่ะรถหนูเสีย
อ้าวที่โบกนั่นคือเรียกให้ช่วยเหรอครับ
อ้าว
อ้าวเหรอนึกว่ารู้จักโอ้โห
นึกว่าเป็น เอฟ ซี
เออ
เป็น เอฟ ซี ด้วยแต่ก็เลย
อ๋อ
ไม่กล้าเรียกไงหนูเป็น เอฟ ซี
พี่ไปถ่าย test รถมา พี่ไปถ่าย test รถข้างนอกมาไง พอไปถ่าย test รถปุ๊บเนี่ย กลับมาก็เจอสองคนโบก เมื่อกี้โบกยังไงนะพี่มองไม่เห็นอ่ะ เชีย อันนี้อันนี้
ตอนแรกเขาผมก็เรียกว่าเขาโบกเพื่อนเขา
จริงเหรอ
ก็เลยไป
อ่ะเดี๋ยว
โบกพวกเรา
เมื่อกี้เราไป test รถมาเดี๋ยวขอติดไมค์หน่อย ติดตรงนี้ครับไม่แล้วรถแล้วรถเสียจริงหรือหรือยังไงเนี่ยรถเสียเหรอ
รถเสียค่ะ
เฮ้ย
ทำไมไม่ใช้ในกรมในเกียว
โอ้เขาไม่ได้สปอนเซอร์เราไม่ต้องพูด ก็ อันนี้มาจากไหนเหรอครับ ขับมาจากไหนฮะ
มาจากภูเก็ตค่ะ
หู กี่กิโลอะ
อืมร้อยกว่าโลไหมสองร้อยเนาะ
ใช่ไหม
มาทำอะไรครับเนี่ย
มาสนามมาดูรถ
โอ้มาดูมาดู
มาแว้นค่ะ
เขาชอบเขาชอบ
เฮ้ยเขาแว้นได้ แว้นเป็นด้วยนี่
แว้นเป็นเหรอ
หนูใส่แว้นเลยแหละพี่
แว้นเป็นเหรอ ไม่แล้วเราเราเราชอบผู้ชายสายแว้นปะ
ชอบดี ก็เลยมาไง
อ่าไม่ทันไรฝนตกไล่แล้วเนี่ยทำไมชีวิตมันถึงเศร้าอย่างนี้เนี่ย
คุณเป็นผู้หญิงอาถรรพ์
ไอ้เหี้ยบ้าหรือเปล่านี่มึงบ้าหรือเปล่า เราจะหลบตรงไหนดีอะ ไปหลบก่อนไหมแป๊บเดียวมันมาไม่นานหรอก ไอโฟนไอโฟนระวัง
ไอโฟนมันกันน้ำหรือเปล่า
กันน้ำกันน้ำออก
นี่เราติดฝนอยู่กับสาวกันเหรอเนี่ย
อันนี้อันนี้ยังถ่ายอยู่เหรอ กูเรียกว่าตัดกล้องมาละ เฮ้ยจริงเหรอเนี่ยนี่เรียวๆนะเนี่ย
บังเอิญมากเลยค่ะ
เออ
เดี๋ยวรถเสียเดี๋ยวเราก็ช่วย
ไม่ใช่ อันนี้ก็
เพราะว่ายังไงก็กลับไม่ได้ไง
ไม่ก็คือพาพาพาเข้ามาหลบก่อน อันนี้คือพามาหลบจริง ๆ แล้วเปียกจริง ๆ บางคนบอกเชื่อคอนเทนต์เปล่าไม่เปียกจริงไหม
เปียกจริง
จริงเหรอ อันนี้อันนี้อันนี้เปียกจริงนะเนี่ย
ไม่ได้ผมว่าไม่ได้ซ่อมแล้วทำความรู้จักกันดีกว่า เพราะว่ามันก็ติดฝนอย่างเงี้ยแล้วมันก็เปียวๆเนาะ
เออ
ได้ค่ะ เพราะยังไม่มีใครอยู่เหมือนกัน
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย แกไม่รอดแน่ ยังไงดีอะแต่แต่ว่าแต่รถแต่รถแต่รถตู้พี่อยู่ข้างในอะ เออจะเดี๋ยวเดี๋ยวรอยังไงดีอะฝนฝนหยุดไปหลบในรถตู้ไหม
ไปบ้านพี่ดีกว่ามั้ง
ไม่ทำไมสาวใต้แรงจังวะเดี๋ยวก่อนนะ
เทนกระท่อมใบนายี่สิบสี่ชั่วโมงไหม ติดกระท่อม
ติดติดกระท่อมเหรอ
ในนี้เหรอ
กระท่อมปลายนาไง บรรยากาศดีดี มีแค่เรา
โอ้โห
เขาจ้องจะเล่นคุณ
สู้ไม่ได้ว่ะ ปกติปกติเรา เออเราสาวใต้นี่โอ้ของเขาดีจริง ๆ ของดีไหมสาวใต้นี่มีอะไรแบบ
ต้องไปดูเอาเองต้องไปดู
จริงเหรอ
ต้องไปดูที่ห้องเราแล้วแหละ
เอาอีกแล้วเอาเข้าไปแต่ละอย่าง เดี๋ยวรอให้ฝนเบาก่อนเนาะ
เดี๋ยวก็จะไปไปดูรถให้เพราะเดี๋ยว
ใช่ แล้วแล้วแล้วมีอะไรให้ดูอีกไหม มีไหมมี
มีแมวที่ห้องเรา
เอามีแมวอีก ห้องเขาอยู่ห้องเขาอยู่ไกลกว่าภูเก็ตอะหรือว่า
ความรักไม่ใช่ปัญหา
ระยะทางใช่ไหม
ระยะทางไม่ใช่ปัญหาเลย
กี่ร้อยโลอะ
สองสามร้อยโลเอง
อุ้ย
เดี๋ยวผมขับให้
โอ้ยบ้านพี่ก็แค่ปากซอยเลยแหละ
อืม
เฮ้ยจริงเหรอ
แค่บอกว่าคิดถึงน้ำมันลิตรละร้อยก็จะมาหา
โอ้โห เติมออกเทนแน่ๆลิตรละร้อยนะฮะโอ้คุณพระคุณเจ้า
นั่นไง ออกเทนยิ่งใส่ยิ่งแรง
ยิ่งแรงเห็นไหมเดี๋ยวคำพูดไหม
แสดงว่าเขารู้จักโอเคแสดงว่าสายเป็นตัวจริงนะ
ใช่
ใช่
แสดงว่าขี่สองจังหวะได้
ขี่ได้ทุกรุ่นแหละ รุ่นพี่ก็ขี่ได้ รุ่นพี่ก็ขี่ได้
เดี๋ยวก่อนนะ มีหวังแล้ววะ
เขาจ้องจะเล่นคุณ
จริง
ก็เหมือนมะพร้าวนั่นแหละพี่ยิ่งแก่ยิ่งมัน
มีมีหวังแล้ววะ
ได้
ได้วะ มีหวังแล้ววะ ไปต่อ
เรียกสติกลับมา
ฮะ เรียกสติอะมีหวังแล้วมีหวังแล้ว
เฮ้ยฝนหยุดตก
ไม่ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอยู่ตรงนี้ก่อน
โอ้ติดใจซะ
อย่าเพิ่งไปดูรถกำลังกำลังกำลังโอเคอยู่เลยกำลังคุยกันกำลังทำความรู้จักอันนี้ชื่ออะไรเหรอฮะ
ชื่อจีน่าค่ะ
นี่นะ
ชื่อการค่ะ
ชื่อการเฮ้ยชื่อชื่อเดียวกับเองนี่ชื่อสงการไง
ชื่อทาวี
ไม่ก็ชื่อจริงสงการไงเออสงการกับการใช่ปะนี่จีน่าใช่ไหมอันนี้เบสิกครับ
เอาไม่เอาเบน่าอะไรอย่างงี้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
คล้องกันอะไรอย่างเงี้ย
เบน่ารัก
ไม่เป็นไรชื่อแตกต่างกันแต่ใจเราตรงกันก็ได้นะ
ไปไม่ถูกกันเนี่ยอันนี้อันนี้ไปไม่ถูกกันเนี่ยรถไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ซ่อมให้
นี่แหละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซ่อมให้ไม่ต้องห่วงได้กลับได้กลับภูเก็ตแน่นอนโอเคป่ะ
อ๋อก็นึกว่าไปส่ง
ฮะ
ก็นึกว่าไปส่ง
ไม่เป็นไรเอามอเตอร์ไซค์
ไม่ก็เอามอไซค์ขึ้นรถตู้ไงเออรถตู้แล้วก็มีแบกแบกไปส่งถึงถึงบ้านได้เลยนะ
มีของแถมไหมคะ
ของแถม
ถ้าไปส่งเนี่ย
ทรัพยากรของพี่ที่แบบว่ามีค่ามากกว่าเงินก็คือเวลาเดี๋ยวพี่ให้เวลาเราบ้างแล้วกัน
ทั้งวันทั้งคืนก็เลยก็ได้นะทั้งคืนก็เลยก็ได้นะ
โอ้ยแต่ละอย่าง โอ้ยแต่ละอย่าง อันนี้โทรศัพท์ใครฮะ
โทรศัพท์หนู
โอ้
เอ้าแล้วคุณ
ไม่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 เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เขาไว้ที่หน้ารถแล้วเราเก็บมันเปียกฝนไง
หวังดี
แล้ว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 เปิดมาก็ดันมาเจออะไรก็ไม่รู้นะ เนี่ย เนี่ย
นิดนึงนิดนึงเฮ้ยเฮ้ย
จัดมาดิคือลือน่ะ
สักนิดนึงเนาะอ่ะเดี๋ยวคืนก่อนเดี๋ยวคืนก่อนเดี๋ยวไม่ยอมไม่แล้วเครื่องเครื่องนี้ขายเท่าไหร่พร้อมรูปเนี่ย ขายขายแพงปะ
แพงอยู่นะ
แบบไม่ลบรูปอะแพงปะ
เราประมูลแข่งกันนะเราประมูลแข่งกันนะ
ไม่นี่นี่มึงจะมาซ่อมรถหรืออะไรเนี่ย นี่ไม่ได้มาจีบสาว เอาตกอีกแล้วเหรอ
น่าจะติดยาวพี่ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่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 แบบนี้ทั้งวันยังได้
อุ้ยยังไหว
จริง
เดี๋ยวเราชาร์จให้ก็ได้นะ
เอ้ย เอาเรื่องว่ะ
ชอบเติมเต็มอ่ะ
เอ้ย แต่ละอย่างนี่มีมุกมีอะไรหยอดหยอดตอนเนี้ย เหี่ยวแล้วเนี่ยแบบโอ้โห สุดยอดเลยนะสาวใต้สาวใต้น่ารักเนาะน่ารักนะเนี่ย
อย่างเช่นหนูไง แล้วก็เพื่อนหนู
เออ สรุปไม่ได้ซ่อมรถละชีวิต
สู้เขาหน่อยคุณอย่าเขาเลย
ไม่ตอนนี้พี่หงอยหมดเลยอ่ะแบบสู้ไม่ได้เลยอ่ะช่วยช่วยคอมเมนต์ให้กำลังใจให้กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจผมหน่อยผมรู้สึก ตายแล้วเจอแบบนี้โหรุนแรงมากเลยอ่ะ สาวเหนือสาวภาคกลางสาวอีสานเจอสาวใต้เข้ามา
สาวใต้ร้อนแรงมาก อยากจะฝากไว้ให้ติด
ฝากไว้ให้คิด
ไม่ฝากไว้ให้ติดนี่แหละ
ติดอะไร
พี่จะได้ติดหนูไง
ติดอกติดใจ
ติดอย่างอื่นก็ได้
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ย้ายจากกรุงเทพมาอยู่นี่ดีไหม
เฮ้ย
ย้ายย้ายมาอยู่สักเดือนนึงอะไรเงี้ย ก็คือก็คือง่ายๆนะ ไม่ธรรมดาเนาะ
ใช่ร้อนแรง
รถ รถแรงไหม
ใช่
น่ะดูดิไม่ทันไรผู้ชาย
ตามหรือเปล่า
แฟนโทรตามหรือเปล่า
ไม่ใช่เขาโทรมาให้จะกลับบ้าน
ใครอะแฟนเหรอ
แฟนเหรอ
เพื่อน
มีแฟนยังเนี่ย
ไม่มีค่ะโสดค่ะ
มีหวัง
รอพี่มาเติมเต็มอยู่นะ
โอ้ย มีหวังนะเนี่ย อันนี้ไม่ได้แสดงนะเนี่ย
ของจริงค่ะ
เพราะว่าเรากำลังจะขับกลับกันไง
ใช่ เรามาเจอเขาแล้วแล้วฝนเริ่มหยุดแล้วเราจะให้ดูอะไรอีกอะแล้วแล้วแต่ว่าเคยเคยเห็นช่องพี่เหรอหรือว่าไงเคยเคยติดตามอยู่
เคยอยู่ค่ะ เป็น เอฟ ซี พี่เลยค่ะ
อ๋อ
อย่างนี้
แสดงว่าที่โบกนี่ก็คือรู้จักอยู่
ใช่
อ๋อ
เห็นมาแต่ไกลแล้วแหละ
เอ้ยอย่างนี้ก็คุยกันง่ายหน่อยว่ะ
อืม
แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวจะไปไหนต่อล่ะครับ
ก็ไปดูรถในสนามค่ะ
ดูไปดูอย่างอื่นด้วยไหมไปดูรถพี่ไหมแบบว่ารถพี่ก็
ชอบดูปลาดุกก็ได้นะ
ปลาดุกเลยเหรอ ไปดูรถก่อนไหมเดี๋ยวคนดูเขาจะด่าเอาไม่ฝนเริ่มหยุดแล้วเนี่ยเริ่มหยุดแต่ก็ยังมีความตกนิดหน่อย อาการเป็นไงอ่ะเดี๋ยวลอง
สตาร์ทไม่ติดอ่ะอยู่ๆมันก็ดับไปเลยพี่
ลอง สตาร์ทมือป่ะหรือสตาร์ทเท้า รถน้องเขาลูกใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ใหญ่ไหม
ใหญ่แล้วก็แรงด้วยค่ะ
ใหญ่แล้วก็แรงด้วย
ร้อนแรงมาก
ร้อนแรง ร้อนแรง
คาเกียร์ท่าน
ฮะ เอาคาเกียร์เหรอ เออ ไม่จะมุ่งไง มุ่งแล้วก็พุ่งด้วย เวรกรรมแล้ว อันนี้คือ
ไม่เขาอยากพุ่งชนอย่างเดียวอ่ะ
เฮ้ย หาเกียร์ว่างไม่เจอเลยว่ะ
อุ้ย
แต่ใจว่างนะ เฮ้ย เอาเรื่อง
แพ็คเองส่งเองทุกชิ้นนะครับสำหรับสติกเกอร์ ทู ที Motorbike นะครับสั่งได้นะครับ เก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีนะครับบอกเลยสวยเท่เก๋แบบนี้เลยนะครับสนใจทักเพจมาได้เลยนะฮะผมส่งเองแพ็คเองกับมือทุกวันเลยนะครับขอบคุณที่ support กันนะครับ
โอ้ยแต่ละอย่างเนาะชีวิต หาเกียร์ว่างไงวะเนี่ย
เกียร์ไม่ต้องว่างก็ได้แต่ห้องว่างเสมอ
ไม่ต้องซ่อมแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอารถตู้มา เอารถตู้มายกเลยโอเคไหมยกไปพร้อมคนพร้อมรถได้ไหมพร้อมคนได้ไหมหนู
ไปส่งให้ถึงห้องด้วยนะ
เนี่ยฝนลงอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมดูดิ ฝนลงอีกแล้วอ่ะ
เราไม่ได้กลับหรอก
เออเราไม่ได้กลับง่ายๆหรอก เราเราคิดว่าถ้าถ้ามุติว่าอยู่อยู่อยู่กับพี่นี่ไม่ไม่แย่ใช่ไหมรีบรีบกลับปะ
ทั้งคืนเลยเหรอ
โอ้ยไม่ขนาดนั้นแป๊บเดียวฝนตกอีกแล้วจะหลบจะหลบก่อนไหมไปไปหลบก่อนไป เอาดีๆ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 เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยววิธีแก้ปัญหานะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเจอเราเจอในเรื่องของฝนตก เดี๋ยวก็จะนั่นแหละเอารถตู้มายกรถน้องขึ้นไป อันนี้มากันสองคนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พอมาสองคนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวยกขึ้นไปเสร็จก็ไปนั่งรถตู้แอร์เย็นๆเนาะไม่แต่สาวใต้ก็เขาจริงใจใช่ไหม
ใช่แล้วสาวใต้รักจริง
รักจริงไงเหรอ
ใช่
ไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่อ้อร้อใช่ไหม
ไม่แล้ว
เธออ้อร้ออ้อร้อแปลว่าอะไร
น่ารัก
อ๋อเฮ้ยงั้นแล้วงั้นถ้าเราเจออีกก็อ้อร้อจังเลย
อ๋อโอเค
ได้ไหม
ใครพี่ก็อ๋อร้อจังเลยอย่างนี้ก็ได้
อ๋อ
แต่ไม่รับประกันเนาะ
ไม่รับประกันด้วย โถเอ้ยชีวิต ตอนนี้ก็นั่นแหละฮะเดี๋ยวรอรอแล้วกัน มีมีช่องทางติดตามไหมอ่ะพี่ขอดิ
มีค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
Facebook จีน่าค่ะ
อันนี้ไปนี่แจกใครแจกแจกคนดูหรือแจกพี่เนี่ย
แจกทั้งคนดูแจกทั้งพี่เลยค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้แล้วของเราอ่ะ
รุ่งการค่ะ
รุ่งการโอเค ก็ add ได้นะ add ได้ไหมเดี๋ยวว่าเขาติดตามได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่เอารถตู้มาดีไหม เออ ยังไงนะ
ชงเรื่องขับรถด้วย
เออไปเดี๋ยวก็ถ้าสมมุติว่าฝนหยุดเนี่ยพอดีพี่มีรถอยู่คันนึงอยากจะให้เราลองขี่ได้ไหม
ได้ค่ะ
เราบอกว่าเราขี่ได้ไม่ใช่หรอ
ใช่ค่ะ
ขี่ถนัดขี่ใช่ไหม
สายแว้นเลย
จริงเหรอเขาถนัดขี่ใช่ไหม
ใช่ ขี่ได้ทุกรุ่นเลยค่ะ รุ่นใหญ่รุ่นเล็ก
อ๋อแบบสักอายุยี่สิบเก้านี้โอเคไหมแบบ
กำลังมันเลยเหมือนมะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมัน
โอ้โห อายุอายุผมอายุผมไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะฮะ <laughs> ไปงั้นเดี๋ยวก็คันนี้จะต้องสตาร์ทดูไหมหรือว่าไงหรือไม่เอาละ
เราไม่เอาไม่เอาละเอายังไงต้องยกกลับอ่ะคือเดี๋ยวจะไปส่งอะไรอย่างงี้ไง
จริงเหรอเดี๋ยวลองลงมาข้างล่างหน่อยดิ ไม่เดี๋ยวคนดูเขาจะด่าหาว่าแบบมาจีบมาอะไรจริงๆไม่ใช่นะครับคือต้องการทำรถให้จริงๆเราอยากจะดูแลเนี่ยถ้าล้มมานี่โกรธไหมเนี่ย ไม่โกรธใช่ปะ
อะไร
ถ้ารถล้มไม่โกรธใช่ไหม
จะยกให้แล้ว
เออ อันนี้พามาหลบร่มก่อนเพราะว่าเดี๋ยวรถเขานั่นแหละจะมีอาการเล็กน้อยก็เดี๋ยวที่เราคุยไว้เมื่อกี้ก็อย่าลืมขี่รถให้พี่โอเคไหม
โอเคค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวพี่จัดการให้ดูแลให้ ดูแลได้ปะ
ดูแลได้ค่ะ
ทั้งคนทั้งรถ
ใช่พร้อมนะฮะ พร้อมดูแลนะครับบอกเลยนะฮะคนภาคกลางก็รักจริงเหมือนกันไม่แพ้คนใต้ไอ้ ของจริง ของจริงของจริง มาเดี๋ยวมานั่งเดี๋ยวมานั่งก่อนไหมลองนั่งก่อนไหม อ่ะมีคนตามแล้วเนี่ยยังไงดีเดี๋ยวพี่มายกให้ มันมันมานั่งก่อนไหมอ่ะนั่งนั่งเชิญนั่งก่อน เดี๋ยวจะสอนวิธีการขับนะ ก็คือเราต้องกดหน้านิดนึงกดหน้าเรา
กดหัวได้ไหมคะ
เรา
กดหัวได้ไหมคะ
กดหัวเหรอ แต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่เราเราตายเราสู้ไม่ได้เลย โอเค ถ้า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 มาขนาดนี้แล้วนะ ปิดคลิปเถอะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาจัดการให้จัดการให้กดให้ทุกอย่างแบบว่ายกให้กดให้ทุกอย่างเลย
ขับรถ
ใช่ทุกอย่างเลยโอเคครับชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย
แกไม่รอดแน่
เขาจ้องจะเล่นคุณ
ไอ้คนที่พูดว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้นะมันโง่
คุณมาถูกทางแล้ว
นี่